สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สังขละบุรีนะคะ และบรรยากาศข้างหลังที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ก็คือสะพานมอญนั่นเองค่ะ ซึ่งสะพานมอญนะคะ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ ข้ามแม่น้ำไปฝั่งหมู่บ้านมอญนะคะ ซึ่งบรรยากาศโดยรอบก็จะมืดนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเรามาถึงกันแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อที่จะรีบมาใส่บาตรนั่นเองค่ะ ก็ดูบรรยากาศแล้วก็ ถือว่าฟินสุดๆไปเลยทีเดียวค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยค่ะฟ้าก็สว่างแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินขึ้นไปหาจุดใส่บาตรนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านมอญแล้วนะ เราข้ามสะพานมาเรียบร้อยแล้ว รอพระมานะคะ จะได้ใส่บาตรกัน หาที่เหมาะๆยืนรอพระได้ไม่นานนะคะ พระก็เดินมาแล้วเราก็ได้ใส่บาตรกันนะคะ จริงๆการใส่บาตรที่นี่นะคะ จะใส่บาตรฝั่งไทยก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ทุกคนเห็นคือเรามาใส่ฝั่งมอญค่ะ พอเราใส่บาตรเสร็จกันแล้วเราก็เดินกลับนะคะ สังเกตว่าบรรยากาศเนี่ยคนจะน้อยๆหน่อยนะคะ จริงๆเมื่อก่อนคนเยอะกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วยมั้งคะ คนก็เลยแบบน้อยนะ ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวกันเท่าไหร่นะคะ และที่เดินอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสะพานไม้ไผ่นะคะ ที่อยู่ข้างๆกันกับสะพานมอญเลยค่ะ
เรากำลังจะไป ไปไหว้พระนะคะ
เห็นแดดส่องอย่างนี้คือไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเรามากันเช้ามาก แดดกำลังดี ไม่ร้อนเลยนะคะ สำหรับการนั่งเรือในครั้งนี้นะคะ เราจะไปเยี่ยมชมวัดด้วยกัน สาม วัดนะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าของที่นี่นะคะ แล้ววัดแรกที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็คือวัดศรีสุวรรณเก่านั่นเองค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินวัดจมน้ำนะคะ ซึ่งก็คือที่นี่ค่ะ เป็นอันซีนของสังขละบุรีค่ะ ถึงวัดที่สองของเรากันแล้วนะคะ
เราเดินมาได้แค่สัก หนึ่งร้อยเมตร หอมแห้งๆ
ฟิตมากครับฟิตมากฟิตมาก ฟิตมาก แต่ซื้อดอกไม้ก่อน
ซื้อดอกไม้ค่ะ
ตัวละยี่สิบบาท เดี๋ยวไหมเอาสิ เอาสิ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรครับ ดอกพุดแก้ว นี่เรียกดอกพุดแก้วนะครับ ดอกพุดแก้วจะมีสีขาว ตัวนี้เดียวก็ถึง
และนี่ก็คือบันไดทางขึ้นวัดที่สองของเรานะคะ ซึ่งก็คือวัดสมเด็จนั่นเองค่ะ
แผ่นใหญ่มากเลยค่ะ หายใจแรงมาก ทำไมรู้ว่าไหนหน้าไหนหลัง
วันที่เรามาเที่ยวกันนะคะ ตรงกับวันพระใหญ่พอดีนะคะ เป็นวันมาฆบูชา พวกเราก็เลยมาเวียนเทียนรอบโบสถ์กันนั่นเองค่ะ
และตอนนี้เราก็ เดินวนครบสามรอบ
เดินครบสามรอบแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปข้างในโบสถ์เพื่อ กราบไหว้พระพุทธรูปที่อยู่ข้างในค่ะ ไหว้พระกันเสร็จแล้วก็ได้เวลาเดินกลับกันค่ะ
เดินกลับกัน ลึกมากเลยทุกคน
อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าบรรยากาศเช้าๆแบบนี้คือดีมาก
ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่สองต่อไปวันที่
สาม ก็หีบส่งแหละ
และนี่คือวัดที่สามนะคะ คือวัดวังวิเวการามค่ะ
นี่ก็คือจะกลับแล้ว
ครบสามวัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็เดินทางกลับกันจ้า